794บรรดากิเลสวัตถุสิบนั้นโมหะเป็นไฉนความไม่รู้ในทุกความไม่รู้ในทุกขะสมุทยัยความไม่รู้ในทุกขะนิโรธความไม่รู้ในทุกขะนิโรธครามินีปฏิปทาความไม่รู้ในส่วนอดีตความไม่รู้ในส่วนอนาคตความไม่รู้ทั้งในส่วนอดีตและส่วนอนาคตความไม่รู้ในอิทธปัจยตาและปฏิจจสมุปปนาธรรม กว่าไม่รู้ความไม่เห็นความไม่ตัดสรู้ความไม่รู้โดยสมควรความไม่รู้ตามเป็นจริงความไม่แทงตลอดความไม่ถือเอาโดยถูกต้องความไม่หยั่งลงโดยรอบคอบความไม่พินิษการไม่พิจารณาการไม่กระทำให้ประจักษ์ความสามปัญญาความโง่เขลาความไม่รู้ชัดความหลงความลุ่มหลง ความหลงไหลอวิชชาโอคะคืออวิชชาโยคะคืออวิชชาอนุสัยคืออวิชชาปริยุทธานะคืออวิชชาลิมมคืออวิชชากุศลมูลคือโมหะมีลักษณะเช่นว่านี้อันใดนี้เรียกว่าโมหะ